กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวลาวทุกคนนะครับผม วันนี้จะมาเล่นกิจอะไรวะ ลูกตาศพ กิจฮาลาวีนะครับ ใช่ป่าวะ ถ้ากิจนี่นะของอสุรานะครับ ตอนนี้ผมได้สปอนเซอร์ ซึ่งเป็นคนหาของให้นะครับ ชื่อคุณตังนะเพื่อนผมเองนะผม <laughs> ครับ เข้าร่วมกิจนะครับผม วิธีเล่นลืมอ่านด้วยครับผม เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยนะตอนนี้ ตายแล้ว อุ้ย เล่นไงวะ มี68ชิ้น เดี๋ยว เหลือ67ละ อ๋อ คือ ขอให้ได้ของนะผม คือเพื่อนผมแบบ ต้องเอายาชายไปเวลนะ อ๋อ คือมันจะได้กล่อง ทีนี้ก็เหมือนกิจที่แล้วนะผม ได้กล่องมาเราก็ต้องมาเปิดกันนะผม โห กล่องไม่โผล่เลย กล่องโผล่เยอะเลย เพื่อนผมนี่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะผม โดยที่ใช้เวลาไม่นานไปแล้วครับผม ไปเรื่อยๆนะผม ก็ถ้าได้ของดีนี่ผมให้เพื่อนหมดเลยนะ เพราะว่า มันเป็นของที่เพื่อนผมหามานะผม เราก็ต้องให้เกียรติเพื่อนนะครับผม เราจะมาเปิดสดให้สดกันเลยนะผม เดี๋ยว อู้มอนน้อยเนาะ คนเล่นเยอะ ก็ ห่างหายกันไปนานนะผม หายกันไปนานจัดๆ อย่าบอกนะลูกตาหมดแล้วอะ โอ้โห หมดไวมากครับผม ได้มา56อันนะครับผม เรามาออกเลยดีกว่า ออกไงวะเนี่ย ออกแบบเลือกตัวละครเลยเหรอ นี่ก็ได้เหรอ มาผมเปิดไมค์ในท้อผมก่อนนะครับ ตัง ฮัลโหล ตังพูดดิเพื่อน ตัง
ผมไปว่า
มา ตอนนี้อัดคลิปอยู่ ตอนนี้กูได้มา56กล่องไอ้เหี้ย กูจะเปิดรัวๆแล้ว มันจะมีชื่อฟ้าขึ้นวะ ได้ชื่อเหลืองขึ้นไหม
<laughs>
ดูแล้วจำเพื่อน
ห้าหกกอง
กูจะเอายาแชร์ให้มึง ดูชื่อกูไว้ไอ้สัตว์ เฮ้ยมันกดหลายชิ้นทีเดียวได้ไหมพี่แบงค์
นั่งดู
ไม่เคยเล่นวะ
ลองแม่ง56อันไปแล้วครับทีเดียว ป๊าบ
<laughs>
ไอ้เชี่ยไม่มีอะไรเลยไอ้สัตว์
ขึ้นชื่ออยู่
ขึ้นอันเดียว
โอ้คือชื่ออันเดียวไม่มีอาแชร์ให้เพื่อนตังไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่กูได้ อะไรวะเนี่ยยาเรียนรู้ผู้เฒ่า2ชิ้น300 1ชิ้น เฮ้ย
<laughs>